ครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบพ้อกับผมอีกเช่นเคยครับกับคนหักว่าหัวใจเกษตรครับ พอแต่แดดออกพี่น้องเอ้ยแดดออกแล้วครับ ก็เลยปล่อยงัวออกมานะครับแดดออก ปล่อยงัวชุดที่ผมได้จับยานมมาพี่น้อง นี่ครับจับยานมกับเลยปล่อยเพิ่นออกมานะครับ หลังจาก ขังไว้ช่วงฝนตกพี่น้องนี่ครับ ปล่อยออกมาแล้วนะครับ เป็นงัวที่ผมได้จับยานมมา นี่ก็ได้แปดเดือนแล้วพี่น้องนี่อายุเพิ่นได้แปดเดือนแล้ว ผมจับยานมมาตั้งแต่อายุเพิ่นได้ห้าเดือนครับขังไว้คอกนี่ครับ บริเวณขังคอกเพิ่นปล่อยออกมา นี่เก็บฝากพี่น้องเฮา เพราะว่าแดดออกครับช่วงนั้นแดด แดดบ่ออกพี่น้องแดดบ่ออกแล้วก็น้ำไหล ครับมือสองมือมาแดดออกจ้าก็เลย ปล่อยเพิ่นออกมาแฉะมาเล่ม นี่ครับแปลงหญ้าเพงโกล่าครับพี่น้อง แปลงหญ้าเพงโกล่าครับเป็นหญ้าที่ ผมปลูกไว้อยู่สิบห้าไร่จะ ดอกนี้เป็นแปลงปล่อย นะครับแปลงปล่อยด้านบนสุดพี่น้อง นี่ครับแดดผมก็เลยปล่อยงัวเขามา ให้เพิ่นได้แช่ได้เลี่ยมนะครับหลังจากแดดออก นี่เป็นว่าชุดที่ผมจับยานมพี่น้องสามตัวนี่แหละครับ ให้เพิ่นมากินเลยตามอัธยาศัยเพิ่น เนี่ยครับการปลูกหญ้าเลี้ยงงัวก็อยู่ประมาณนี้แหละครับแต่มีหญ้าไวยราบพี่เอ่อไวยราบครับ หญ้าน้ำพี่น้องกำลังขึ้นนะครับ หลังจากว่ากินเบิดแล้วครับผมก็จะได้ตัด นะครับตัดทำความสะอาดไว้ให้งัวกินอีกช่วงหนึงก็คือ นะครับเก็บเกี่ยวเข่าจีกา นี่ครับให้เพิ่นได้กินก่อน ถือว่าช่วงนี้แดดออกก็เลยปล่อยเขา นี่บรรยากาศ เก็บฝากพี่น้องเฮา นะครับเพโกล่าเป็นหญ้าที่เพิ่นให้ผลผลิตสูงเด้พี่น้อง ให้ผลผลิตสูงต่อไร่นะครับผมเคยตัด อายุได้สามเดือนนะครับสามเดือนตัดแบ่งท่อนพันธุ์ให้พี่น้องเฮา ไร่หนึ่งได้สองตันนี่พี่น้องนะครับอายุเพิ่นได้สามเดือน ผมตัดแบ่งท่อนพันธุ์ให้พี่น้องเฮา นะครับนี่ ช่วงนี้ก็หลายพี่น้องหญ้ากับพ่อได้งัวได้กิน หลังจากน้ำท่วมนะครับผมก็ได้เปียกน้ำออกลดลง ก็เลยไปตัดไม้งัวได้กิน งัวก็เกือบสามสิบตัว ให้กินมื้อละหกรถพี่น้องเช้าสามรถนะครับบ่ายก็สามรถ อันนี้ก็เป็นว่าชุดจับยานมมาผมก็ปล่อยให้เพิ่นแบบนี้แหละครับ ให้เพิ่นกินตามอัธยาศัยเพิ่นตามสบายของเพิ่นเลย เป็นว่าลูกผสมบีมัตเตอร์พี่น้องสองตัวนี่ครับสองตัวแดงครับน้องว่าเท่านี่ครับ คู่นี่ครับลูกผสมบีมัตเตอร์ตัวนี้เป็นลูกสาวเจ้าสามหนึ่ง ครับลูกสาวเจ้าเคเอฟสามหนึ่งครับนี่ บ่ว่าสายสวยงามบ่ว่าสายบามันก็เลี้ยงไปคู่กันจังซี่แหละพี่น้อง เพราะว่าผมเลี้ยงว่าสายต้นน้ำสายพัฒนานะครับ เลี้ยงแบบง่ายๆนี่เก็บฝากพี่น้องเฮา นี่ก็ครึ้มแต่เช้าก็บ่ตกนะครับ สายมาสามโมง แดดออกผมก็เลยปล่อยงัวออกมาให้เพิ่นได้ย่างได้เคลียร์ได้เล็ม นะครับนี่แหละครับข้อดีที่ได้มีแปลงหญ้าไว้แบบนี้ครับ หลังจากฝนบ่ตกหรือว่าฝนทิ้งช่วงไปนะครับก็พอได้เพิ่นได้ย่าง ช่วงนี้ยังบ่ได้เก็บเกี่ยวข้าวหรอกพี่น้องยังบ่ได้เก็บเกี่ยวข้าวนะครับขอให้มีแปลงหญ้า นี่พอได้งัวได้แค่ได้เลี้ยม ผมก็แบ่งเป็นล็อกไว้เลยพี่น้องนั่นอีกล็อกหนึ่งนะครับผมก็สิปล่อยเขาอีกล็อกหนึ่ง ให้หญ้าอีกล็อกหนึ่งโป้งให้หญ้าเจริญเติบโต นะครับ มันนี่คอกก็อยู่นี่พี่น้องนี่บริเวณคอก แบบนี้เลยครับท้ายคลิปนี้ครับขอขอบคุณนะครับท่านผู้รับชม ทุกคนทุกท่านนะครับก้าวาสวัสดีครับ